เหมืองแร่นะคะเป็นธุรกิจหนึ่งที่ถูกจับตามองถึงเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเหมืองแร่ชาตรีของบริษัทอัครารีซอร์สเซสก็เป็นอีกเหมืองแร่ที่เก่าแก่ที่สุด และมีมาตรฐานการดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ที่น่าจะเป็นตัวอย่างของการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงระบบนิเวศและการอยู่ร่วมกันกับคนในพื้นที่อย่างยั่งยืน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เหมืองแร่ชาตรีคอมเพล็กซ์นับเป็นเหมืองแร่ที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยเริ่มทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน มีพื้นที่ที่ได้รับสัมปทานทำเหมืองแร่กว่า หกพัน ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร คาบเกี่ยวไปถึงอำเภอวังโปร่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ และหลายตำบลในอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก มีปริมาณสินแร่สำรอง หกสิบเก้า ล้านตัน สามารถดำเนินงานได้อีก สิบถึงสิบสอง ปี ซึ่งมีกำลังการผลิตโลหะแท่งผสม ปีละประมาณ ห้า ล้านตัน โดยในหนึ่งก้อนโลหะผสมน้ำหนัก สิบเอ็ด กิโลกรัม จะมีทองคำและเงินผสมอยู่
ในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะถึง ห้าสิบต่อห้าสิบ ครึ่งต่อครึ่งทีเดียวเลยนะฮะทองคำเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับในส่วนเหมืองว่าเราขุดตรงไหนยังไงนะฮะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทองคำอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคือเงิน
เหมืองแร่ชาตรีเป็นเหมืองแร่แบบเปิดที่ใช้วิธีการระเบิดและขุดบ่อลึกลงไปในบริเวณที่มีสายแร่ ก่อนจะนำแร่ที่ขุดพบไปทำการบดหยาบและบดละเอียด และแยกละลายสินแร่ทองคำและเงินด้วยโซเดียมไซยาไนด์ก่อนนำไปหลอมเป็นแท่งโลหะผสมหรือโดเล่ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดผู้บริหารอัครารีซอร์สเซสยืนยันว่าดูแลควบคุมตามมาตรฐาน การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมตามหลักสากล
คือมันมีสามส่วนที่นี่ที่เราต้องดูอย่างใกล้ชิด หนึ่ง น้ำอย่างที่เรียนให้ทราบ สอง ฝุ่นห้ามมีนะฮะแล้วอันที่สามคือระดับเสียงเนี่ยต้องอยู่ในภายใต้เกณฑ์ของที่ภาครัฐอนุมัตินะฮะเพราะฉะนั้นเราจะคอยมีที่วัดเสียงคอยวัดฝุ่นคอยวัดน้ำอยู่รอบเหมืองอยู่อยู่ตลอดเวลาเลยฮะแล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐขึ้นมาตรวจดูเรามีการเก็บ record นะฮะแล้วก็มีการ คอยดูระดับกันอยู่ ทุกวันนะฮะเรียกว่าทุกวันเลยละแล้วเขาก็จะขึ้นมาดูประวัติดู record ของเราเนี่ยว่ามีเดือนไหนที่สูงเกินไปบ้างหรือเปล่าอะไรยังไง
สำหรับการตรวจสอบสิ่งเจือปนในพื้นที่โดยรอบ ทางบริษัทจะออกเก็บตัวอย่างน้ำในพื้นที่ชุมชนกว่า หนึ่งร้อย จุด เพื่อตรวจสอบว่ามีการเจือปนของสารไซยาไนด์หรือไม่ รวมทั้งโลหะหนักและค่าความสมดุลของน้ำทุก สาม เดือน ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่บางคนบอกว่าในช่วงแรกมักพบปัญหาเรื่องเสียงรบกวนจากแรงระเบิด จึงได้ร้องเรียนให้ทางบริษัทแก้ไข ขณะที่ปัญหาด้านน้ำยังไม่เกิดผลกระทบ และสามารถทำการเกษตรได้ตามปกติ
แต่ผมเองนี่ผมถือว่าก็เหมือนปกตินะ แต่คนอื่นเขาจะว่ายังไงผมไม่รู้ แต่ว่าไอ้ที่เราเราทำมาทุกปีทุกปีเนี่ย มันก็ผลที่มันได้มันก็เหมือนเหมือนกันอะปีไหนถ้ามันแล้งมันก็ได้น้อยหน่อย ปีไหนที่มัน น้ำดีฝนดี สภาพไอ้แมลงไม่ค่อยรบกวนมันก็ได้ดีมันก็ มันเป็นบางปี ไม่แน่
ไม่มีเลยค่ะ
สุขภาพของเราอะคะอย่างพวกฝุ่นละอองอะไรเงี้ยมีผลไหม
ก็ ป้าก็ไม่ ไม่ได้เป็นอะไรนะ
ภูมิแพ้อะไรไม่เป็น
ไม่เป็น ค่ะ
แล้วชุมชนอื่นๆรอบข้างก็เหมือนกันเหรอคะ
ก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละลูก ไม่มีอะไร เขาเห็น ไม่เห็นเขาย้ายไปไหนกันน่ะ
การดำเนินธุรกิจเหมืองแร่ทองคำต้องจ่ายค่าภาคหลวงในอัตราขั้นบันได ซึ่งปัจจุบันบริษัทต้องจ่ายในอัตราร้อยละสิบห้าต่อทองคำ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อกรัม รวมทั้งจัดสรรเงินให้แก่ชุมชนโดยรอบ เพื่อนำไปพัฒนาอาชีพและสร้างงานให้กับคนในพื้นที่ ซึ่งธุรกิจการทำเหมืองแร่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างความเข้าใจกับคนในพื้นที่ รวมทั้งดูแลไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ธุรกิจอยู่คู่กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน วนิดาเพ็งจันทร์ Voice ที วี รายงาน